ราดลงไปเครื่องแน่นๆจุกๆโอ้โหยอายอามห้ามพี่น้องค่ะตีนไก่คอไก่อุ้ยสวัสดีจ้าวันนี้พบกับตั้มมี่Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จ้าตั้มมาผู้เดียวคือเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้ดันตภาสุผู้สุก็ไม่กินขนมจีนบุญพเวทจ้าพี่น้องเบิ่งเส้นเหนียวเหนียวนุ่มดับเหนียวพันยันไส้ของตั้มมี่คือเก่าค่ะเอาขนมจีนปูเฮ็ดแต่ว่าตั้มปรุงใหม่ค่ะพี่น้องเบิ่งสีสันแบบจัดจ้านมากพี่น้องเห็นบ่คะเห็นหุงบ่นี่ราดลงไปเครื่องแน่นๆจุกๆโอ้โหยอายอามห้ามพี่น้องค่ะตีนไก่คอไก่อุ้ยลูกชิ้นใส่ตามตำมักจ้ะพี่น้องนี่แนวมักกินกันแบบนี้แหล้วมันห่อนเด้อจ้ะพี่น้องระวังเด้อค่ะระวังเด้อแล้วมันลวกปากเด้อบอกเจ้าของนี่แหละอืมเครื่องแน่นๆจุกๆเด้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตทาวตีนขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อเบิ่งพี่น้องเห็นตีนมาจ้ะป้าดพี่น้องค่ะอยากให้ได้กินแห้งเป็นแสบคักจ้ะพี่น้องมามาค่ะพี่น้องมาแสบๆน้ำกันจ้าบ่ได้กินขนมจีนดนล่ะพี่น้องเราละคืออยากนะคะปูเฮ็ดหมอบ่ไงอืมอืมไม่อยากนะมันเฮ็ดเอาเองพี่น้องจ้ะอืมว่ากันว่าคือเถอะบ่ได้เอาอันซ้อนมาเบิ่งหน่อยบ่อื้อหือมันจะซ้อนยังไงแบบเนี้ยอืมจะได้ยินเสียงเขาเจ้าร้องคาราโอเกะจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อพวกปอนพี่เบียร์พี่หนุ่ยค่ะอืมอืมโอ้ยห่อนมืออืมอืมโหแซ่บค่ะเอาไม่เลยกันอืมอืมผักบักหลายจ้ะพี่น้องมีพี่น้องเนาะอืมคอมเมนต์นะว่ากินบักถั่วคือเป็นตาแซ่บแต่ว่าซั่นกินให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นว่ากินบักถั่วให้ไปเบิ่งแหน่ <laughs> บักถั่วฝักยาวเนาะอืมอืมเบิ่งพี่น้องค่ะอิหยังก็มันแก่แล้วบ่เนี่ยผักกฐินบุญบ้านจ้ะพี่น้องตุ่มโฮมตั้มก็บ่เคยอะไปอั่นรุ่นผ้าพระเวทกับเพิ่นจักเที่ยเดะปีนี้เทื่อแรกเลยอืมอืมต้นต้นเงินต้นทองพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเฮ็ดนำเพิ่นอยู่ปีนี้ ปกติบ่เคยได้เฮ็ดหยังกับนำเพิ่นเพราะบ้านบ่ บ่ค่อยมีปานใด อืม อืม บ่แม่นลูกโดด ปูแกงใส่ปลาซื่อๆ ตั้มก็เลยเอา อั่น ข้อไก่กับตีนไก่มาใส่ อืม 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 ลูกโดด อืม ตีนไก่ ฟิตฟิตยั่วๆ <laughs> ฟิตฟิตแบบจุกๆเบิ่งนี่ ดึงๆดึงๆเห็นบ่นี่ค่ะ เฮ้ย อืม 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 เปื่อยแห้ง แบบเปื่อย อืม กินกระดูกก็มี ข้าแก้วนี่นะเนาะ อืม ผักชี อื้อหือ อืม กินขนมจีนนี่พี่น้องกินจั่งใดก็ได้แซ่บแรง อืม มาทานในบ้านเพราะว่าข้างนอกเขาจะเอาบุญค่ะ อืม มาอยู่เรื่องหยัง อืม แคบหมู แคบหมูกระเทียมโทนกินจนว่าเบิดคลิปแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้เขาเจ้าตีกลับมาแล้วก็เลยมากินคือเก่านั่นล่ะ อืม อืม หอมคือเก่า กินได้คือเก่า กระเทียมโทนค่ะ อืม แซ่บๆเลยลงไป อืม สุดยอด อืม กรอบ อืม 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 โอ้ย <laughs> คือคักแน่แต่คือคำใหญ่แต่ต้องคำเนี่ย ก็พักห้องก่อนดอกพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมันจะเหี่ย เอานี่ ยัดเลย อืม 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 แบบ อืม ร้องคาราโอเกะกัน ทั้งปอนทั้งพี่หนุ่ยพี่เบียร์ โฮมกันพี่น้องมันเป็นบุญเนาะจะโฮมกัน เป็นบุญผะเหวดสันดรบ่ว่า อืมอืม มื้ออื่นก็ว่า ฟังเทศน์บ่คะ บุ้ย ผัก อืม อืม อืมพี่น้อง เส้นขนมจีนเส้นเหนียวหนึบหนับเหนียวพันยันไส้ค่ะ อืม พัน ป้าที่คำใหญ่เถอะนะบัด คำใหญ่เถอะเนาะบัดที่น้อง เอา บ่ย่านคือเก่า อืม อืมอืม อากาศก็ร้อนร้อน อากาศร้อนแรงพี่น้องช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย มันสิเข้าหน้าหนาวร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว เพราะว่า เข้าเดือนเมษานี่ก็ ร้อนแล้ว เพราะว่าช่วงสงกรานต์เนาะพี่น้อง หน้าร้อน เต็มระบบ บ่มีหยังมาฉุดเลย ค่าไฟก็คือกัน <laughs> ไม่มีอะไรมาหยุดยั้ง อืม อืม กินผู้เดียวก็เว้าอยู่ผู้เดียวแวะๆพี่น้องจ้ะ <laughs> อืม ยามมันลูกโดดเอาลงใส่เนาะไม่ใส่ ลูกโดด ลูกโดดไปนี่เหรอ ลูกโดด อุ้ย ขอโทษค่ะ มันซูนกัน กัดลูกโดดลงไป เครื่องแน่นคักค่ะพี่น้องคะ แน่นแห้งเครื่อง พี่เพิ่งจะเป็นบุญผาเวทกับบริเฮ็ดน้ำจงลางได้พี่น้อง ขนแห้ง อืม อืม สุดยอด อากาศร้อน เหงื่อต่ำกระแตกแล้วล่ะพี่น้องจ้ะ ปกติสิถ่ายข้างนอกเนาะ มื้อนี้เขาเจ้าร้องคาราโอเกะ บุญดนๆเทื่อจังมีน่ะนะ ตั้มก็บ่อยากรบกวนเพิ่น ตั้มก็เกรงใจเพิ่นนะ ก็เลยผันตัวเองเข้ามาถ่ายในในบ้านดีกว่า เพิ่นจั่งสิได้ม่วน จั่งสิบ่ได้ขัด ขัดเวลานะคะ อืม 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 สะระแหน่นี่ก็ลวกดีดี แม่นบ่ มันหลาย มันบ่ได้หลายมื้อเดะ มันซื้อมามื้อเช้านี่ ปู่เลาน่าจะซื้อมาสะระแหน่ เอาออกก่อนค่ะ เพื่อความสวยงาม เดี๋ยวมันจะเป็นแบบเศษๆนะ เดี๋ยวมันจะไม่สวยไม่งาม ลูกโดด โอ้ย ข้าวมันไก่ใหญ่อีกแล้ว อืม อืม อย่าว่ากันนะจ๊ะพี่น้อง ว่าเป็นอย่างที่กินมุ่มม่ามแท้ กินใส่มือ มันแสบ มันได้อรรถรสได้ค่ะพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อจ้ะ โอ้ย อืม เหงื่อแตก เหงื่อแตกแม่งเลย แคบหมู อืม อันนี้เขาไม่เรียกว่าช้อน เขาเรียกว่าช้อน คุณสามีเด้อเราจังมักผักซี่ พันใจ อืม เหลือแต่เครื่อง ฮ้อนพี่น้องจ๋าฮ้อนแฮง อากาศข้างนอกบ่ต้องพูดถึงเลย อืม อืม นี่แก้มดีดี ขอไก่ ขอไก่แบบนี้เอาไปชุบแป้งทอดก็แซ่บ อืม อืม ตีนไก่ค่ะ อืม อืม ก็ดูดดีอะ อืม คักขนาดเลยแซ่บแฮงค่ะพี่น้อง อืม อืม เอา อีกจะข้ามเดี๋ยวเป็นเล่มข้างนอกเอาเพราะว่าตำบ่ไหวแล้วตำฮ้อน อืม เอาพี่น้องจ้า ถ้าผู้ใด สนใจ น้ำปลาร้าแคบหมูกระเทียมโทนนะจ๊ะพี่น้อง จะทักตั้งคือที่เพจตั้มมี่ตั้มมี่หิวข้าวนะหรือว่าตั้มมี่หิวข้าวซื่อๆเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วก็ไลน์แอดนำเด้อจ้ะพี่น้อง สำหรับ มื้อนี้คลิปนี้ตั้มกะกราบขอโทษขออภัยในการกินหมู่ม่ามการกินบ่สุภาพเด้อจ้ะพี่น้องจ้าอากาศมันร้อนดูแลเจ้าของนำเด้อจ้ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า